นี่นะคนไข้เขาเป็นข้อเข่าเสื่อมระดับสามเกือบสี่แล้วนี่ทำ เอ็ม อาร์ ไอ มาเป็นระดับสี่ตอนแรกก็เอ้ยจะต้องผ่าตัดหรือเปล่านี่เรามาดูที่เข่านะฮะ วันนี้ผ่านไปหกเดือนนี่ครับเข่าไม่บวมเลยตอนแรกบวมชึงเลยพี่ไปทำยังไงมาถึงหายอย่างนี้
ปั่นจักรยาน
แล้วทำอะไรอีกนะ
วันละสิบห้านาทีแล้วก็เอาหลังชนกำแพงนั่งท่าเก้าอี้อะค่ะ
อ่าแล้วต้องทำยังไงบ้างอ่ะ
ครั้งละสามสิบวิสี่ครั้ง
ตั้งแต่วันแรกที่มันบวมๆเนี่ยพี่ทำยังไงบ้างอ่ะกินยาลดอาการอักเสบของเยื่อหุ้มข้อ
แล้วก็ลดเดินบันไดขึ้นลงบันได
อ่าเดินขึ้นลงบันไดให้น้อยลง
แล้วก็ทำกับข้าวให้น้อยลง
ทำกับข้าวให้น้อยลงซื้อให้มากขึ้นอ่ะ
<laughs> อ่าฮะ
แล้วก็
แล้วก็ปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยานนี่วิเศษสุดแล้วค่ะ
วิเศษสุดแล้วนะทำให้
รู้สึกมันดีขึ้นเยอะเลย
ดีขึ้นนะการปั่นจักรยานเนี่ยนะจะทำให้ น้ำหนักเนี่ยมันลงที่เข่าน้อยลงแล้วกล้ามเนื้อเนี่ยเพิ่มขึ้นบวกกับการปั่นที่ไม่ลงน้ำหนักเนี่ย มันมีความเชื่อว่าจะทำให้มันมีการสร้างสารที่มา ทำให้เกิดความหล่อลื่นในเข่าได้เพิ่มขึ้นทำให้มันมีการขยับได้ดีขึ้นนะฮะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นนี่นะจากคนข้อเข่าเสื่อมระดับ สามถึงสี่ ไม่ต้องกินยาปั่นจักรยานดีขึ้นนะครับ